อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นการไปจับรถขนยาเสพติดที่มีจำนวนกว่า หนึ่งล้านเม็ดที่สุพรรณบุรีครับ ทางเจ้าหน้าที่ครับได้ใช้รถยนต์เข้าประกบทั้งขวางทั้งเบียดรถตู้สีขาวคันนี้ครับที่ขับมาจนถึงสี่แยกไฟแดงด่านช้างแล้วเป็นช่วงจังหวะที่ติดไฟแดงบนถนนหมายเลขสามสามสามหมู่ห้าตำบลหนองมะค่าโมงอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากที่สามารถสกัดรถคันนี้ได้ ก็มีการเข้าไปตรวจค้นนะครับพบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ภายในบริเวณหลังคาหลายจุด รวมจำนวนประมาณหนึ่งล้านสี่หมื่นเม็ดพร้อมกับผู้ต้องหาสี่คนเป็นคนขับหนึ่งคนแล้วก็อีกสามคน นั่งมาด้วยกัน เลยควบคุมตัวทั้งหมดนะครับมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้านะครับเบื้องต้นทราบว่าทั้งสี่คนนั้นขับรถตู้นะลำเลียงมาจากทางภาคเหนือ คือจังหวัดเชียงรายแล้วใช้เส้นทางขับผ่านจังหวัดสุพรรณบุรีปลายทางนั้นจะไปส่งยาเสพติดที่ภาคใต้ครับ